ข้อ 69 สารในข้อใดต่อไปนี้มีผลทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากที่สุด กไก่นิโคติน ขอไข่โมโนโซเดียมกลูตาเมต คอควายคาเฟอีน งองูแอสพาร์แตม มาดูนะ ข้อนี้เขาถามว่าสารในข้อใดมีผลทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำถูกไหม น้องก็ไล่เลยทีละข้อ กไก่นิโคติน นิโคตินคือสารที่พบในไหนเอ่ย นิโคตินคือ สารที่พบในบุหรี่ถูกไหม นิโคตินคือสารที่พบในบุหรี่ มีใครกินขอโทษค่ะ มีใครสูบบุหรี่แล้วแบบรู้สึกว่าโอ๊ยร่างกายขาดน้ำไหม ไม่มีถูกปะ นิโคตินเนี่ยเป็นเหมือนสารเสพติดชนิดหนึ่งถูกปะ ไม่ได้มีส่วนทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำอะไรเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกเปล่า ไม่ถูก มาดูข้อขอไข่บ้าง โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือที่เราเรียกกันว่าอะไรนะ ผงชูรสถูกไหม ถึงแม้น้องหลายคนจะบอก เอ๊ะ ข้อนี้หรือเปล่าคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต เพราะว่าเราจะสังเกตว่าเวลาเรากินผงชูรสเนี่ย มันเป็นรู้สึก มันคือทำให้เรารู้สึกเหมือนหิวน้ำถูกปะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์ในการขับน้ำออกจากร่างกายเลย แต่ว่าการที่เรารู้สึกว่ามันอร่อยได้เนี่ย มันเกิดจากการไปกระตุ้น receptor ตัวหนึ่งที่อยู่ receptor ก็คือเหมือนตัวรับ ไอ้รสชาติว่าแบบเฮ้ยถ้ามันมีรสของตัวเนี้ยมันจะแปลว่าอร่อยนะ ซึ่งตัวเนี้ย มันสกัดมาจากเนื้อสัตว์ เพราะว่าไอตัวโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยมันจะพบมากอยู่ในพวกเนื้อสัตว์ เวลาเราก็รู้สึกเหมือนว่าเวลาเรากินเนื้อสัตว์มันรู้สึกอร่อยถูกไหม แต่กินไปมากๆมันก็จะทำให้รู้สึกเหมือนหิวน้ำได้ แต่ว่ามันไม่ได้มีฤทธิ์ในการขับน้ำออกจากร่างกาย ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อคอควายบอกว่าคาเฟอีน คาเฟอีนคืออะไรเอ่ย คาเฟอีนคือเป็นส่วนของกาแฟนั่นเองถูกปะ คาเฟอีนคือส่วนที่อยู่ของกาแฟ มีใครเคยรู้สึกว่า เอ๊ะ กินกาแฟไปแก้วเดียว แก้วแค่เนี้ย แต่เข้าห้องน้ำบ่อยมากเลยจริงว่า เพราะว่าอะไรเอ่ย คาเฟอีนเนี่ยถือว่าเป็นตัวในการขับปัสสาวะชนิดหนึ่ง ซึ่งตัวคาเฟอีนเนี่ยพบในพวกอะไรเอ่ย ชา กาแฟ น้ำอัดลมเนี่ย มันจะทำให้เราเหมือนว่า เอ้ย รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำเนี่ย อยากเข้าห้องน้ำตลอด เพราะมันไปกระตุ้นให้เกิดการขับน้ำออกจากร่างกายนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้แหละจริงๆแล้วมันคือข้อที่ทำให้เรา มันคือคำตอบของข้อที่ถามว่าสารในข้อใดที่ทำให้เราสูญเสียน้ำมากที่สุด โอเคไหม ส่วนข้ององู แอสพาร์แตม แอสพาร์แตมคืออะไร แอสพาร์แตมหรือที่เราเขียนว่าแอสพาร์เทมเนี่ย ตัวนี้มันคือตัวของ สารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลพบในพวกอะไรเอ่ย หมากฝรั่งถูกเปล่า มีใครเคยกินโอ้ยเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ดีๆ ปวดฉี่ตลอดมีไหมอยากเข้าห้องน้ำตลอดมีปะ ไม่มีถูกเปล่าเพราะฉะนั้นในข้อกอไก่ขอไข่งองูเนี่ยนิโคติน ผงชูรสแล้วก็ตัวแอสพาร์แตมหรือว่าสารให้ความหวานเนี่ย ไม่ได้มีส่วนในการทำให้เราอ่ะเป็นตัวขับปัสสาวะเลยแต่ตัวที่มีผลในการขับปัสสาวะก็คือตัวของคาเฟอีนนั่นเองโอเคนะฉันข้อนี้ตอบข้อคอควาย ซึ่งคาเฟอีนพบในไหนนะ ชา กาแฟ น้ำอัดลม นอกจากจะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นไม่ให้เราง่วงนอนแล้วเนี่ย มันยังมีฤทธิ์กระตุ้นในการขับปัสสาวะอีกด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ซึ่งตัวที่ขับน้ำก็คือคาเฟอีนอาจจะทำให้เราเสียน้ำมากที่สุดในทั้งหมด 4 ข้อนั่นเอง